เห็ดจะโตไม่โตนะครับ มันอยู่ที่อินทรีย์วัตถุที่เห็ดเหล่านั้นขึ้น นะครับแต่เป็นต้นว่าเห็ดจะหยอกใหญ่ไม่ใหญ่ตรงนี้มันอยู่ที่ ออกมาได้นะครับ ก็สามารถที่จะถูในก้อนในกระถางมูลช้างนี้ได้ ครับ
จะเห็ดถอบยังทำได้
การขยายส่วนใหญ่ก็ยังต้องอาศัยรากไม้ นะครับ เนื่องจากว่าเห็ดถอบเนี่ยมันไม่
การพัฒนา product ที่ ใช้ มูลช้างให้เกิดประโยชน์นะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คิดแต่เรื่องปุ๋ยมูลช้างอินทรีย์นะคะซึ่งจะไปบำรุงพืช ต่างๆแต่ว่าหลังจากที่ได้พูดคุยกับทางอาจารย์หลายๆท่านนะคะแล้วก็ได้ทำงานร่วมกับ มหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วเนี่ยเราก็เกิด vision หรือว่าเกิดองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะมันแค่ปุ๋ย อินทรีย์ธรรมดาแล้วเนี่ยเราก็ยังก่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆได้จากตัวของมูลช้างที่จะนำมาเป็นส่วนหนึ่ง ของงานวิจัยเช่นการเพาะเห็ดนะคะการเพาะเชื้อเห็ด หรือว่าการที่จะสามารถที่จะ ทำ product อื่นๆขึ้นมาได้อีกเพื่อที่จะ ช่วยเหลือกัน
นิดนึงค่ะ กว่าที่เชื้อเห็ดราจะเข้าสู่รากต้นไม้ บางทีถ้าเร็วหน่อยก็อาจจะภายใน1 ปี แต่บางส่วนใหญ่แล้วตามผลงานวิจัยส่วนมากจะ 3-5 ปีเป็นอย่างน้อยนะคะ อันนี้ก็คือเราก็จะทำในลักษณะที่ควบคู่กันไปนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะสั้นเราก็จะใช้เห็ดที่ สามารถออกเห็ดได้ภายใน 7 วัน 10 วัน 1 เดือน หรือว่า
Growth hormone ฮอร์โมนที่เร่งการเจริญเติบโตของพืช ดังนั้นผักก็จะโตดีจะงาม
อืม
ดังนั้นมันจะเกื้อหนุนกัน
ใช่ครับ
ดังนั้นพอเราเอาตัวสปอร์เห็ด หรือเอาตัวดอกเห็ดหรือก้อนเห็ดเนี่ย
อืม
มาอัดก้อนรวมกับปุ๋ยมูลช้างเนี่ย
อืม
ก็เชื่อได้ว่าน่าจะเกิด เป็น เหมือนว่าตัวจะไม่ใช่ส่งโดยตรงครับ กลุ่มนี้จะไปย่อยพวกเศษวัสดุทั้งหลายเนี่ยครับให้เปลี่ยนเป็นธาตุอาหาร
อืม
ที่พืชใช้ได้
อ๋อ
กลับไปสู่วัฏจักร
ให้ย่อยก่อน
จะเอาไปใช้กับอีกอันหนึ่งคือกลุ่มนู้นที่เป็นไมคอไรซ่าเนี่ย
อ่า
ส่งอาหารสังเคราะห์แสงเสร็จส่งอาหารลงมาที่ราก
อ่าอ่า
เห็ดเขาก็เอาไปใช้ ในขณะที่เห็ดเขาก็ไปย่อยพืชไม่สามารถใช้ได้โดยตรง
อ่า
เขาก็ไปย่อยให้ พอย่อยให้ปั๊บพืชก็สามารถดูดซึมกลับขึ้นไปได้อันนี้คือพึ่งพากัน
พืชก็เอาไปเลย โอเค โอเคเข้าใจแล้วครับ
เป็นแบบพึ่งพิงกันครับ
มันก็จะมีเห็ดขึ้นอยู่แล้วตามธรรมชาตินะคะสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในมูลช้างแล้วก็ใช้ มูลช้างเป็นอาหารเนี่ยนะคะก็มีพืชหลายอย่างแต่ทีนี้วิธีการทำงานเนี่ยเราจะแบ่งงานกันเหมือนกับว่าเราเป็นผู้ผลิต เรากับช้างเป็นผู้ผลิตมาใช้หรือไม่นำมาพัฒนา มันก็จะย่อยสลายไปตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะก็เป็นดินธรรมดาไป ที่ต่างชนิดกัน โดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจอย่างตัวกาแฟ ตัวกาแฟเนี่ยสำคัญมากเพราะว่ากาแฟเนี่ยจะดูดใช้แร่ธาตุในดินเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าปลูกหลายปีเนี่ยก็จะทำให้รสกาแฟเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องบำรุงดินด้วยปุ๋ยที่ดีๆ คือยิ่งปุ๋ยดีที่สุด ดีมากเท่าไหร่เนี่ย ตัวกาแฟก็จะออกมารสชาติดีมากเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ได้รับข้อมูลมาจาก
กระสอบหนึ่งก็เกือบ 2,000 กว่าบาทละ นะครับ มันก็เลยว่าเป็นจากวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ เนื่องจาก ทางปางช้างแม่สานะครับร่วมมหาลัยแม่โจ้กับวิสาหกิจชุมชนนะครับ MOU ร่วมกันที่เพื่อ
มันเป็นชิ้นเล็กลงใช่ไหมคะ
ส่วนที่สำคัญก็คือส่วนที่เป็นคลี่ของดอกเห็ดหรือว่าถ้าเป็นเห็ดเผาะก็จะเป็นส่วนเนื้อข้างในที่แก่แล้วนะคะ ที่ขาวๆเนี่ยเอาไปทำกับข้าวนะคะ ไม่ต้องเพราะว่ามันยังไม่ถึงวัยช่วงเวลาที่เขาจะเจริญได้
อันนี้เป็นเชื้อเข้มข้นเลยนะครับปกติเนี่ยเราต้องไปขยายอีกต้อง10 ส่วนนะครับ ที่จะ
เวลาเขาสาดไปเนี่ยถ้าเขาลดไปข้างทางแล้วมีต้นไม้ที่เป็นพืชตายนะครับ ส่งโรงพยาบาลไปเนี่ย
ถึงแก่ชีวิต
แล้วก็ตัวอย่างเห็ดเอามาให้
ไม่ทัน
เป็นเห็ดชนิดกินได้
เห็ดส่งผลนะครับ
ผล
ครับกลุ่มนี้เราสามารถทำเป็นเห็ดสวนได้หรือว่าเห็ดกระถางได้ นะครับ ถ้าเราได้ปุ๋ย อัดเม็ดนะที่มีเชื้อเห็ดนะครับ ไปใส่ในตัวที่เป็น
อาทิตย์ ถึงแม้เนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
15วัน นะครับ
ปลอดภัย 100%ไม่ต้อง